พาสองหนุ่มมาซื้อเสื้อผ้าไปงานแต่งนะคะ มีงานแต่งประมาณ2งานเท่าที่เห็นๆนะคะ มันก็จะต้องมีไปหลายรอบค่ะ มีทั้งวันแต่งงาน ติลัก
ไหน
reception
अच्छा
ติดติดกันเลยนะคะ คือไปแทบจะทุกวันเลย แล้วก็ต้องซื้อเสื้อผ้าเพิ่มนะคะ น้องแซมบอกว่าหนูยังไม่มีสูท ซื้อสูทให้หน่อยนะ โอเค จัดไปเลยค่ะ ทักซิโด ก็พาน้องมาลองนะคะ คราวที่แล้วลองแต่ว่าไม่ได้ซื้อไป เที่ยวนี้ก็จะซื้อให้นะคะ ลองอีกทีหนึ่ง
देखा तो देखे।
วันนี้จับตัวพ่อบ้านได้แล้ว ก็มาด้วย เดี๋ยวพ่อก็จะไปซื้อเหมือนกันค่ะ
หันหน้ามานี่ลูก ว้าว หล่อมาก
ดูหน้าคนใส่นะคะว่าชอบไม่ชอบ โอเค ตกลงเป็นชุดนั้นนะคะ พ่อก็มาลองสูท ความจริงแม่หญิงบอกให้พ่อใส่เป็น
แซมฮัลโหลหันหน้ามาเลย
กูต้านะคะ คือเสื้อตัวยาว กูต้าปิจาม่า หรือว่าเป็นเชวานี่ พ่อบอกไม่ชอบ ชอบใส่สูทมากกว่า เพราะว่าพ่อเป็นคนไม่ค่อยสูงไงคะ เขาว่าเขาตัวเตี้ย เขาก็ไอเสื้อที่มันเป็นตัวยาวอะ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่สูง ถ้าคนเตี้ยใส่แล้วมันยิ่งดูเตี้ย มันจะต้องแบบสั่งตัด แต่ถ้าซื้อสำเร็จเนี่ย
How are you?
มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันต้องไปตัด ก็ลองสูทไปก่อนนะคะ ตัวนั้นตัวนี้ มีหลายยี่ห้อให้เลือก ราคาก็ประมาณนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูทที่มียี่ห้อก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 รูปีขึ้นไปนะคะ ต่อชุดก็ประมาณ 4-5,000 บาท ก็จะมีให้ทั้งตัวสูทเสื้อตัวใน แต่จะไม่มีเชิ้ตให้นะคะ มีเสื้อนอกแล้วก็กางเกง ลองสีนั้นสีนี้อ่ะ
हाँ ठीक तो है।
ความจริงพ่อเขาไซส์ M แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ M เนี่ย มันจะติดพุง ก็เลยเพิ่มอีกไซส์หนึ่งเป็น L นะคะ มันจะปิดพุงได้พอดี เวลานั่งก็ไม่อึดอัดด้วย ตัวนี้พอดีเลย ตกลงเอาเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะคะยั้นคะยอให้พ่อลองชุดแบบอินเดีย ใส่ไปแต่งงานได้ ใส่ไปงานเป็นที่เป็นทางการได้ แล้วสูทที่เป็นแบบมียี่ห้อนะคะ เวลา เราต้องการจะแก้ไขเนี่ย เขาจะแก้ให้ฟรีนะคะ เช่นตัดขาตัดแขนอย่างเงี้ย เขาจะทำให้ฟรี พ่อเขาก็ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่หรอกไอ้แบบเนี้ย เขาบอกว่ามันหนัก นี่ก็ขยันขยอนะ เวลามีงานแต่งงานก็จะได้ใส่ไปใช่ป่ะ
<laughs> नहीं।
ถ้าเราแต่งงานแบบบ้านๆ คือแต่งที่บ้านอะไรเงี้ย ก็โอเคอะ ที่เราจะใส่แค่แบบ
คอไม่มี
เชิ้ต ดีหน่อย แล้วก็กางเกง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบไปแต่งงานที่ฮอลล์หรือ โรงแรมเนี่ย เราก็ควรจะใส่แบบนี้นะคะ เป็นการให้เกียรติ สถานที่จัดงานของเขา
हाँ।
จะติดปัญหาเรื่องพุงตลอดนะคะ สำหรับผู้ชายอินเดีย ตัวไม่อ้วน ขาไม่อ้วน แขนไม่อ้วน พุงอ้วนอย่างเดียว
हाँ।
ลองหลายตัวหน่อยนะคะ
साइज आराम से।
เพื่อ แต่ละชุดราคาไม่ใช่ถูกๆ ยิ่งเชวานี่แบบนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ประมาณ 15,000 รูปีขึ้นไปนะคะ ก็คือประมาณชุดละ 6,000 บาท แล้วก็ ลอง เอาที่เราชอบใส่แล้วสบายเหมาะสมนะคะ รู้สึกว่าพ่อจะชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่า
कुछ नहीं।
มันใส่แล้วมันไม่หนักเกินไป ตกลงเอาเป็นชุดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูแต่งเต็มยศกันในวันงานค่ะ รับรองแม่หญิงจะถ่ายมาให้ดูแบบเต็มๆเลย